อะไร ไอ้เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
วันนี้ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงรีวิวของกันนะครับ
เฮ้ยกูช่วยตี อ้าวทำไมแล้วพอกูช่วยตีแล้วไอ้ dispenser แม่งพังวะ
คนละฟัง
เอาเหรอ
เออ โอ้โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิว
กูนี่
อ่า พอม Pomson หกพัน อ่า นี่ ปืนเลเซอร์นะ ของ Engineer
เป็นปืนเลเซอร์ที่ไม่มีวันหมดกระสุนนะฮะแต่ reload ช้ามาก
เป็นกระสุน infinity นะ ยิงได้ประมาณสี่นัดนะ นี่
ใช่แล้ว และมันก็อยู่ในเซตด็อกเตอร์ โกรดโบดเหรอโกรดโบด
โคดโบด
แบรนด์ แบรนเน็ตแพ็ค นะ
ส่วนไพโลจะเป็นไอ้ Moon Man Pack นะฮะ อันนี้ของ Engineer เป็น
ใช่ใช่
อ่า ตามนั้น
แบรนด์แบรนด์ที่แปลว่าสมองซึ่งมันต้องมี เอ่อหมวกที่มันเป็นสมองอ่ะ
ของ Engineer ใช่
เออไม่รู้ว่าหมวกอะไร
Woo-wee! Making bacon.
โอเค ยิง
รอแป๊บหนึ่ง
ยิงไม่มีวันหมด แล้วก็จะยิงเป็นแนวตรงนะ จะไม่มียิงแบบกระจายนะ จะเป็นแนวตรงอย่างเดียว นี่
เดี๋ยวกูมาไอ้เหี้ยมาแล้ว
นะ มาอย่างว่องไวอะ
โอ้ยเลือด
มา เรามาทดลอง damage กัน
ไม่ไม่ตลกไม่
ไม่ได้ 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 มานิ่งๆ เพื่อ เพื่อผู้ชมนะ เออ เพื่อผู้ชมหน่อย ผู้ชมเขาอยากเห็น โอเค หนึ่ง
อ่า fuck
สอง สาม สี่ อ่า สี่นัดพอดีนะ Engineer ฝั่งตรงข้ามตายได้นะ
แล้วมันก็เป็นเอฟเฟกต์
ลดประมาณ สามสิบสี่กว่า
แล้วมันก็เป็นเอฟเฟกต์แบบเอ่อ
ล่างสลาย
ร่างสลาย
นะ หายไปนะ เหมือนแบบโดนกระแสไฟฟ้าช็อตนะ แล้วมันก็จะสลายไปนะ มา ต่อไปก็ critical
ใช่แล้วก็ปืนนี้เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนี่แหละตอนที่ medic มัน heal อยู่แล้วมันกด uber charge อะ ปืนนี้รู้สึกว่าจะ ยิงทำให้ damage มันลดลงหรือไม่ก็อะไรมันช้าขึ้นนี่แหละไม่รู้จำไม่ได้ไปดู วิกิกันเอาเอง
ครับ มา ร้อยแปด
ไม่ ไม่
ร้อยแปด อ่า ร้อยแปด ตายนะสองนัด เนี่ย
มึง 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 มึงจะร้อยแปดท่าต่อห้าวิไอ้เหี้ย
เอาก็ damage เป็นร้อยแปดจริงอะ สองครั้งด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด อ่า
โอเคก็ ปืนนี้
ใครที่บอกว่าผมขอรีวิวของด้วยมาช่วยด้วย ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องพวกเรารีวิวกันได้
ใช่ครับ โอเคก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เอ้า